หั้นอยากไปวัดพ่อแม่พี่น้อง วัดภูสะเหล้าเนาะ กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวอั๋นพ่อแม่พี่น้องก็คือมื้อนี้ มื้อนี้น้องอั๋นเนาะน้องอั๋นสิพาพ่อแม่พี่น้องไปก็คือไป มื้อนี้น้องอั๋นหั้นสิไปธุระพ่อแม่พี่น้องไป น้องอั๋นไปเปิดอันนั้นบัตร บัตร เอ ที เอ็ม ไว้แล้วก็มื้อนี้น้องอั๋นสิไปเอาเนาะแล้วก็คือ แล้วก็แม่น้องอั๋นหั้นก็ไปเซคือกันเนาะพ่อพี่น้องไปปากเซคือกันน้องอั๋นไปเปิดอยู่ปากเซพู้นแหละ ไปแม่น้องอั๋นหั้นสิไปซื้อของแล้วก็ แม่น้องอั๋นหั้นอยากไปวัดพ่อพี่น้อง วัดภูสะเหล้าเนาะก็อะไรกัน ก็เลยนัดกันว่าให้น้องอั๋นหั้นไปท่าอยู่ ท่าอยู่วัดเนาะอยู่ขัว อยู่ขัวข้ามแม่น้ำของเนาะ แต่ตอนนี้น้องแม่น้องอั๋นหั้นขี่ซาเล้งพ่อพี่น้อง ขี่ไปก่อนน้องอั๋นหั้นไปนำหลังเพราะว่า รถจักรมันก็ไวเนาะพ่อพี่น้อง ซาเล้งมันอาจสิช้าน้องอั๋นก็สิไปนำหลังเนาะ เดี๋ยวประมาณเดินทางประมาณสี่สิบกว่ากิโลก็ ประมาณ หลายชั่วโมงประมาณชั่วโมงกว่าพ่อพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงเนาะไปฮอดพู้นเพื่อฮอดก็ ประมาณสิบโมงพู้นแหละ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พู้นเนาะพ่อพี่น้อง น้องอั๋นสิบ่ได้ถ่ายไปเจอกันอีกเทื่อหนึ่งอยู่ปากเซพู้นแหละ ไปกันเลยพ่อพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้เราก็มาฮอดสะพานเนาะพ่อพี่น้องก็คืออันนั้น
ที่เฮาสิข้ามไปวัด
ก็คือสะพาน สะพานสิข้ามไปวัดเนาะแม่มาเบื้องนี้ สวัสดีแม่
สบายดีพี่น้อง
ก็คือสะพานสะพานเราสิข้ามไปวัดเนาะพ่อพี่น้องก็เลยสิถ่ายวิวหน่อยหนึ่งเนาะให้อีพ่อไปก่อนก็ได้ เราก็สิถ่ายวิวข้ามสะพานเนาะ เดี๋ยวสิไปอธิบายให้พ่อพี่น้องฟังตอนพู้นแหละตอนไปฮอด
วัด
วัดตอนไปฮอดทางสิขึ้นวัดเนาะ ไปเดี๋ยวเราสิข้ามขัวไปเลย ก็คือเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้น้องอั๋นก็ฝากรถอยู่ข้างล่างเนาะฝากเรียบร้อยแล้วก็สิย่างขึ้นไป สิย่างขึ้นไปอันนั้นวัดเนาะน้องอั๋นบ่เคยขึ้นมาจักเทื่อพ่อพี่น้องครั้งแรก
ไปเบิ่งไง
ครั้งแรกเลยก็ครั้งแรกของแม่กับพ่อน้องอั๋นเนาะมาครั้งแรกคือกันเด้พ่อพี่น้องป๊าด
สวัสดีพี่น้อง
น้องอั๋นมากับพ่อกับแม่เนาะสามคนพู้นเนาะคันไดพ่อพี่น้องเอ้ย
ก็บ่ฮู้ว่ามีจักขันเนาะ
โคตรงาม บ่รู้น้องอั๋นเคยผ่านเนาะแต่ก็บ่เคยมาแวะจักเทื่อพ่อพี่น้องครั้งแรกผ่าน เคยผ่านหลายเทื่ออยู่แต่บ่ได้มาแวะ
อันนี้พญานาคบ่เนี่ย
ป๊าดพ่อพี่น้องเอ้ย
พญานาค
โคตรงามพญานาคโตบักใหญ่มันนี่
ระยะทาง
อือ
ระยะทางกะพี่น้อง วัดนี้แม่กะบ่เคยมาเนาะตอนสงกรานต์เฮามาจากเฮามาจากกรุงเทพสงกรานต์เฮามาเล่นบ้านกะ ได้แต่นั่งรถผ่าน แต่ว่าบ่เคยขึ้นมาจักเทื่อแล้วกะระยะทางกะจากฝั่งไทยเนาะพี่น้อง จากฝั่งไทยจากชายแดนไทยช่องเม็ก จากบขสของไทยกับมามาวัดนี่กับประมาณสี่สิบกิโลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดเปิดประเทศแล้ว อยากสิมาไหว้พระอยู่ชื่อวัดจะได้เนาะ
ชื่อวัดภูสะเหล้า
วัดภูสะเหลาท่าน
วัดภูสะเหล้า
เอฟซีท่านใดอยากมาไหว้พระวัดนี้กะมาได้เด้อพี่น้องระยะทางกะบ่ได้ไกลจากช่องเมกเนาะบ่ได้ไกลจากบขสของของไทยเนาะพี่น้องบขสของช่องเมกอุบล ประมาณสี่สิบโลมื้อนี้เฮากะสิมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่า อยู่ข้างบนน่ะ เป็นจังใดอยู่เทิงแม่ แม่ก็บ่เคยมาจักเทื่อครั้งแรกคือกันครั้งแรกของครอบครัวเฮาเนาะนั่งรถผ่านก็ได้แต่อธิษฐานว่าให้ได้มาไหว้พระวัดนี้มื้อนี้ก็ได้มาอีหลีเนาะพี่น้องดีใจอีหลีฝั่งนั้นก็สิแนมเห็นปากเซ่พี่น้อง
อืม พู้นน่ะพ่อพี่น้อง
แม่น้
แนมเห็นปากเซ
อ่า แม่น้ำที่เฮาผ่านมาเมื่อกี้นี่ เป็นสะพานที่เฮาข้ามน้ำมาเมื่อกี้เนาะ
แม่น
เฮามาเบิ่งกันเลยว่ามันสิมีจักขั้นสิสูงส่ำใดเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อ
ปะ ขึ้นไป มันขี่รถขึ้นไปก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง แต่มันบ่แม่นทางนี้
แม่นทางรถก็มีอีกทางหนึ่งถามเขา เขาว่า แต่มันบ่แม่นทาง
แต่เรา
ย่างอ้อมไปทางไหนของเจ้า
นี้
แต่
ทางนี้เป็นทางย่างขึ้นเนาะ
แต่ย่างขึ้นมันก็สิตรงไปเลย ถ้าขี่รถมันก็อาจสิโค้ง ป๊าด
โอ้ยแม่ใส่ผ้าปิดปากบ่ได้ดอก แม่เมื่อยแล้ว
พู้นน่ะ สูงสูงมันหนึ่งพ่อพี่น้อง พู้นน่ะ
ขออนุญาตถอดรองเท้าถอดเกิบเลยพี่น้อง เมื่อยแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็คือเมื่อยแล้ว
ก็คือโอ้มันเป็นบันไดแบบ
ไปขึ้นไอ้อิหยัง สูงกว่านี้ก็สิได้
บันไดแบบตรงเนาะ โอ้ พ่อพี่น้อง อั่น วิวเบื้องข้างหลังโคตรงาม หาขึ้นมาได้นิดหนึ่ง เดี๋ยว อั่น สิไปถ่ายวิวข้างหลังเนาะ พ่อพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
โอ้ยแม่น้ำมัน
ป๊าด พ่อพี่น้อง
มันก็ได้ขันหนึ่ง
เราขึ้นมาได้พักหนึ่งเนาะ มันเป็นพัก
อันเอามันยืดพี่ลูกเดี๋ยวสิไปยืนไกลไรเออ
อันนี้แม่นวิวข้างหลัง พู้นน่ะ เดี๋ยวสิถ่ายกล้องหลังให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ ความงาม
ลืมของมาหอดแต่ลืม
ป๊าด พ่อพี่น้อง
อันนี้อันนี้เป็นทางรถบ่วะ
วิวโคตรงาม ถ้าผู้ใดอยากมาเนาะ พ่อพี่น้อง มาได้
บ่ไกล
บ่ไกลจาก
ประเทศไทย
อืม
บ่ไกลจากชายแดนไทย
มันสิเป็นเส้นทางสายเดียวมาเลยพ่อพี่น้อง ตรงมาจากไทยเลย
จากจากชายแดนไทยจากช่องเมฆ
บ่ยาก จากช่องเม็ก ผู้ใดบ่รู้ก็เบิ่งอันนั้น
มีทางเดียว
เบิ่ง เบิ่งแผนที่ เบิ่งอันนั้นใน ใน map เนาะพี่น้อง ใน Google นะ เบิ่งมันก็
มาง่าย
น่าสิมีมาง่ายง่ายเอง
มีทางเดียวตรงมาเลย
ไป เดี๋ยวเราสิขึ้นไปอีกเนาะ มันยังมีอีก มันก็บ่ มันสิมีอีกจักชั้นเนาะพ่อพี่น้อง เราสิขึ้นไปจนฮอดบ่อนสุดของวัด ว้าวพ่อพี่น้อง
พักที่สอง โอ้ย
อันนี้พักที่สองเนาะ ป๊าดพักที่สองแห่งเห็นวิว เห็นวิวโคตรงาม
ประเทศไทยสิอยู่ฝั่งน่ะ
คุณนะ
พักก่อนพักก่อน
ตอนนี้ว่าว่าออก เมื่อยพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าขึ้นมาพักนี่มัน เห็นวิวกว้างส่ำใดวิวข้างหลังมันเป็นแม่น้ำคลองเนาะแล้วก็ปากเซ แล้วก็มี คือสิมีเกาะอยู่กลาง เด้พ่อพี่น้อง พักที่สอง บันไดบ่อยากสิ ความมันชันพ่อพี่น้อง มันชันลงไปเด้อ พุ่นนะ ฟ้าบรรยากาศ ถ้าผู้ใดมักถ่ายรูปเนาะขึ้นมานี่พ่อพี่น้องแต่ก็ถ่ายรูป งาม ป๊าด ถ้าเราย่างขึ้นมาได้พักหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องก็มีศาลาข้างหลังน้องอันนี้ ก็มีสองพัก ก็สิมีศาลาเนาะให้เราพักเดี๋ยวน้องอันกับแม่สิย่างขึ้นไปต่อพ่อพี่น้อง เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งหนึ่งพักก็จั่งสิฮอด สุดบนเนาะ ไป โอ้ผางาม พ่อพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราสิขึ้นไปต่อเนาะ เป็นบันไดน้อยกว่าเก่าพ่อพี่น้อง บันไดสิน้อย ก็สิขึ้นง่าย ขั้นมันบ่สูงคือเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ขั้นมันสูง เดี๋ยวเอาย่างขึ้นไปก่อน ฮ้อน มันแดด เมื่อย ถ้าผู้ใดบ่แข็งแรงก็คือสิขึ้นมาบ่ได้ดอก ไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเมื่อยอีหลี ปวดแขนนะ ถือกล้อง เฮ้ย เฮ้ย สุดท้ายก็ มาฮอดพ่อพี่น้อง มาฮอดยอดสุดของ วัดนี่เนาะ อุ้ยยังอยู่ ยังหน่อยหนึ่งเนาะ ไม่ไหว เกือบสิฮอดยอดสุดแล้วพ่อพี่น้อง ยังน้อยหนึ่ง ว้า
ฮอดแล้ว
ทิมเลยไหม ในบ่อโดดก็มี ไป
นี่ก็เก็บถิ่มขยะ
เอออันนี้ขยะเบื้องข้างหลัง
บ่พาพิดปากถิ่มขยะให้แน่
ไป
นี่นี่นี่แม่เฮ็ดหล่น หมดเลย
ไปเนาะพ่อพี่น้อง ไปพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิขึ้นไปกัน ยอดสุด โคตรเมื่อยพ่อพี่น้องมันเพราะว่ามัน สามารถสิขึ้นมาได้เนาะมัน ชัน มันสูงชัน ป๊าพ่อพี่น้อง บัดนี้ พระ บ่เห็นเนาะมันสะท้อนแสงเห็นแต่วิวข้างหลัง ฮ้อน โอ้ ว้าว วิวบ่อนนี้ โคตร งามพ่อพี่น้อง นี่เนาะพระเดี๋ยวสิน้องอั๋นสิถ่าย แม่น้องอั๋นสิไปไหว้พระ แล้วก็มีคนอื่น ไหว้อยู่ เพิ่นไหว้เนาะ เดี๋ยวตอนนี้น้องอั๋นสิไปซื้ออันนั้นเนาะ ซื้อธูปเทียน มาไหว้พระ เพิ่นขายอยู่ไสโอ้เพิ่นขายอยู่เทิง ไป เดี๋ยวเราไปซื้อ ธูป เทียนกันเลย แล้วก็เนาะพ่อพี่น้องตอนนี้น้องอั๋นซื้ออันนี้ มาซื้อ ธูปกับดอกไม้เนาะสิไปไหว้พระก็ซื้อข้างบนเนี่ยพ่อพี่น้องข้างหลังน้องอั๋นเพิ่นขายอยู่ เพิ่นขายอยู่ใกล้ๆกับ บ่อนไหว้พระเนาะ ไป เดี๋ยวน้องอั๋นสิถือไป ให้แม่ เนาะ ธูปกับเทียน แล้วก็หลังจากที่ น้องอั๋นกับแม่เนาะเมื่อกี้นี้น้องอั๋นซื้อ ธูปกับดอกไม้มาไหว้พระแล้วแหละเนาะก็ เดี๋ยวน้องอั๋นสิไปซื้อน้ำแล้วก็สิไปจ่ายเงินเพิ่นเนาะ แม่ทันได้จ่ายเงินเพิ่นนะเพิ่นขายอยู่หั้นแหละ เดี๋ยวพ่อแม่ วิวข้างหลังพ่อพี่น้อง เดี๋ยวไปจ่ายเงินกับเพิ่นก่อนเมื่อกี้นี้เงินถือมาบ่ครบ นี่สิไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนเดี๋ยวน้องอั๋นสิไปซื้อน้ำเนาะ อุ๊ย
อุ้ยอันแม่บอกว่าให้ระวัง
ไปไป หาซื้อน้ำกิน เดี๋ยวตอนนี้ก็ มาแวะซื้อน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสิถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ มัน มันมี หนทางพ่อพี่น้องมีถนนก็คือ ถนนหั้นมันขึ้นมาฮอดเทิงพี้แต่ว่าเราบ่ได้ ขับรถขึ้นมาเนาะเรา
เอาตัวนี้ก่อนนะ
เอาใส่
เราย่างขึ้นมา
หลอดพอ
เดี๋ยวแม่ซื้อน้ำอยู่ข้างหลัง
เย็นหมด
เอาจ่ายเงิน เอาเอาหลอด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 ดู
ของข้อยอยู่ไส เจ้าบ่เอาบ่ เอา แม่ เอาเปิดให้แหน่
เปิดให้ได้พอ
ถือ ปะ เดี๋ยวเราก็สิได้ลงแล้ว
เขาสิได้พู้นเราไปไหว้ทางนั้นอีก เขาเขาขึ้นเขาไปทางนี้บ่
ป๊าด เอาฝาออก
บ่
เขาไปทางใดนี่
ทางนี่แหละ
เอาลูกหลอดเอาบ่
มา ไปหา หาหยังสิไปย่างมานี่อีกนิดหนึ่งเราก็ลงเนาะ
ไปไหว้อยู่หั้นอีก
มีทางรถขึ้นมานะ
มีทางรถ
ทางรถ
ทางรถทางหั้น
ย้อนไกล
แต่ว่าเรา
แต่ว่ามันไกล
ไกลเติบ
แต่ว่าเราย่างขึ้นมาเนาะ ย้านบ่ได้วิว มันก็สิแดดแหน่เพราะว่ามาตอนเที่ยง เดี๋ยวน้องอั๋นสิถ่ายพระให้เบิ่งเนาะ ป๊าด อันนี้คือสิแม่นจุดที่เป็นชมวิว
โอ้ยเย็นเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
เย็นเนาะ
มีแรงเด้ โอ้ย
อันนี้มันสูงสุดแล้วพ่อพี่น้องขึ้นมาจนสุดแล้ว
เห็นไหม
ป๊าด วิวโคตรงาม
ไปย่างย่างไปข้างนั้นนำ
เดี๋ยวเราจั่งไป
โอ้ยเย็นเด้ มีแรงเด้ อืมเพิ่นเด้อทางเพิ่น
อันนั้นแม่นขัวที่เราข้ามมา สะพาน สะพานข้ามแม่น้ำโขง
ถ่ายคลิปกันไป
ปะ เดี๋ยวเราย่างไปเบื้องนั้นเนาะพ่อพี่น้อง เซาเมื่อยแล้ว เอาปิดฝา ฝาอยู่ไสวะแม่ ฝาน้ำ
อ้าวแมวเข้ากระเป๋าหมดเลย
วางไว้นี่แหละ เดี๋ยวเราจั่งมาจับเอา
เออเดี๋ยวเขามาเอา
ไป ດຽວເຮົາຊິໄປເບື້ອງນັ້ນເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນເນາະຂ້າງບົນນີ້ ເພາະວ່າ
ຊ່ວງນີ້ມັນโควิดเนาะบ่ค่อยมีคนขึ้นมา
แถมก็มันก็เป็นวันธรรมดาเนาะ คนก็บ่ค่อยมี
อืม
ป๊าด เพิ่นตีเดะนี่ ลูบฆ้อง บ่ดังดอกแม่ บ่ดัง เจ้าเคยลูบบ่
เคย
ดังบ่ล่ะ
ดัง
แม่นบ่ ลูบฆ้องค่อยสิดัง เพิ่นว่าลูบฆ้องดังเนาะ
รู้ในประเทศไทยแม่เคยรู้
แต่พอมันจั่งเกลี้ยงเนาะ เพิ่นลูบเลยเนาะ บ่ดัง
บอกว่า นี่เก้าเทื่อมันจั่ง ดังเก้า
เพิ่นสิตี บ่ดังแม่ เพิ่นให้ตี
ดอกไม้สวยมากเลยอ่ะ
บ่ดัง
แม่เคยลูบดังเด้อัน
ไป อันนี้ก็เป็นอีกบ่อนหนึ่งเนาะ ข้างข้างกัน ก็วิว วิวเดียวกัน อันนี้เป็นบ่อนถ่ายรูปเนาะ อันนี้เป็นเก้าอี้นั่ง อันนี้ บ่อนเขาเจ้ามาถ่ายรูปกัน ว้าว มายืนอยู่นี่ วิวโคตรงาม นี่แม่สิว่าเพิ่น แม่เขาจะรูปดังแม่ แล้วก็เนาะพ่อพี่น้องก็คือตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็สิ พา แม่ไปไหว้พระแล้วก็สิกลับเนาะ สิได้กลับแล้วแหละเพราะว่า เรามานี่ก็ โดนแล้ว เรามาตั้งแต่ ประมาณ สิบเอ็ดโมง น้องอั๋นก็บ่รู้คือกันน้องอั๋นบ่ได้เบิ่งเวลาตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้ว เดี๋ยวเราก็สิกลับแล้วแหละ พาแม่มาไหว้พระกันเนาะ งามเนาะพี่น้อง ก็ตอนนี้ พ่อกับแม่ ไปพ่อพี่น้องตอนนี้ก็เราก็ ถวายผ้าไตรเนาะแม่ ถวายผ้าไตรเรียบร้อย ไปเราสิได้กลับเมือ ไป
อยู่หันเย็นเย็นเนาะ
อืม
พระองค์ใหญ่ๆค่ะ
ไปพ่อพี่น้อง
พื้นเย็นเย็น
เดี๋ยวเราสิกลับกันเลยเนาะ ไป ถ้าขี่รถขึ้นมานี่ก็ลงทางนี้ มันก็มีถนนลงไปเด้อ แต่เราบ่ได้ขี่รถเราย่างมาเนาะ ไป แม่ซื้อมาให้แหน่เด้อถุงหนึ่งขนม นี่พ่อพี่น้องข้างหลังน้องอั๋นเป็นพระเนาะที่เราไหว้ไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็เป็นวิว กะเนาะ ก็คือน้องอั๋นมานี่ก็ครั้งแรกพ่อพี่น้องน้องอั๋นบ่เคยมาจักเทื่อ ครั้งแรกของพ่อน้องอั๋นของแม่แล้วก็ของน้องอั๋นเองเนาะ กะน้องอั๋นก็ผ่านเรื่อยๆแต่ก็บ่เคยขึ้นมาจักเทื่อเนาะ ก็ได้เคยขึ้นมามื้อนี้แหละ ก็ ปะ กลับกันเลยบัดนี้ เราสิลงไปข้างล่างไปเอารถเราแล้วเราก็สิเมือ น้องอั๋นยังสิเมือทำธุระอยู่เนาะพ่อพี่น้องก็คือเมือแวะธนาคารเนาะ น้องอั๋นเปิดอันนั้นไว้น้องอั๋นสิไปเอาบัตร แม่น้องอั๋นก็สิไปซื้อของก็สิแยกกันอีกเนาะ แล้วก็เนาะพ่อพี่น้องตอนนี้น้องอั๋นก็สิได้กลับเมือแล้วเนาะ กับแม่แล้วก็พ่อน้องอั๋น แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมน้องอั๋นแล้วก็กับครอบครัวเนาะพ่อพี่น้องจนจบคลิปเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอั๋นเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี
ขอบใจเด้อ